สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับ Aloha Review วันนี้นะครับทาง Tsunami เนี่ยก็ได้ส่งสินค้ามาให้ผมได้ลองใช้ และรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าวันนี้มาเป็นเซต combo เลยนะครับ มีทั้งคีย์บอร์ดและก็เมาส์เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นของยี่ห้อไหนที่ทาง Tsunami เนี่ยได้ส่งมาให้ผมนะครับและนี่ก็คือสินค้าที่วันนี้เราจะรีวิวกันนะครับ นี่เลย เป็นชุดเกมมิ่งเกียร์นะครับ ทู in วัน Ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เมาส์ Ajazz เอ เจ สามเก้าศูนย์ ราคาเนี่ยปกติอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ตอนนี้ทาง Tsunami เนี่ยมีโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเซต combo นี้นะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสินค้า สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม unbox กันก่อนนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวคีย์บอร์ดก่อนเลยนะครับสำหรับ Ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยในกล่องก็จะแถมตัว keycap แล้วก็ตัวสวิตช์มาให้ด้วยนะครับ มีทั้งที่ดึงสวิตช์แล้วก็ที่ดึง keycap นะครับ ส่วนเมาส์ Ajazz เอ เจ สามเก้าศูนย์ เนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์แถมมาให้เราเนี่ยตกแต่งเมาส์นะครับ รวมถึงคู่มือในการใช้งานด้วยนะครับ ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลย และนี่ก็เป็นเซ็ตสุดคุ้มที่ทาง Tsunami เนี่ยจัดมาให้ทุกคนนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ใน description ของผมเลยนะครับ มีลิงก์สั่งซื้อสินค้าอยู่ และตอนนี้เนี่ยทาง Tsunami เนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับทาง Tsunami เนี่ยก็มีโปรโมชั่น Flash Sale นะครับ Ajazz AK แปดสามสอง คีย์บอร์ดราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็ Tsunami ที เอส เอส แปดพัน ซี พี ยู Cooler ราคาพิเศษ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมถึงยังมี Special Voucher ด้วยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Shopee นะครับ สี่จุดสี่ Crazy Flash Sale Day นะครับผม ใช้โค้ดส่วนลด TSUN สี่สี่ศูนย์สาม เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ สามารถกดติดตามร้านค้า Tsunami ใน Shopee ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารในช่องทางต่างๆของ Tsunami ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการรีวิวคีย์บอร์ดก่อนแล้วกันนะครับ ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับผม คีย์บอร์ดที่ได้มาเนี่ย คีย์บอร์ดนี้ก็เป็น mechanical นะครับ อย่างเคยเลยนะครับผมในสมัยนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะใช้ mechanical กันหมดแล้วนะครับ นอกจากที่จะเป็นสำนักงานนะอาจจะเป็น Rubber Dome อยู่ โอเค คีย์บอร์ดอันนี้นะครับจะไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่อย่างใดนะครับผม แล้วก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่ไร้สายนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ สอง แบบนะครับ มีทั้ง Wireless และก็บลูทูธนะครับผม แล้วตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแบตในตัวนะครับ เราต้องซื้อถ่านมาใส่เอง ขนาดถ่านที่ต้องใส่เนี่ยก็จะเป็นถ่าน สาม เอ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ผมก็ได้ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ สอง แบบที่ผมได้บอกไปนะครับ มีทั้งแบบ Wireless แล้วก็บลูทูธนะครับผม ผมจะใช้เป็น Wireless นะครับ ก็คือจะใช้ตัวเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ นี่นะครับ เป็น ยู เอส บี ที่เป็น wireless อันนี้นะครับ ไม่รู้กล้องมันโฟกัสสิ โฟกัสลูก เออ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้นะครับ ตัว ซี พี ยู ของผมเนี่ยมันไม่มีระบบบลูทูธนะครับ ก็เลยเป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless แทนนะครับ อ่า เมื่อเสียบแล้วเราก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค เรียบร้อย
และคุณสมบัติเพิ่มเติมของ Ajazz เอ เค แปดเจ็ดหนึ่ง คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถ Hot Swap Switch ได้ด้วยนะครับ มีระบบ Anti Ghosting ถึง สิบเก้า คีย์เลยนะครับ เราสามารถกดปุ่มพร้อมกันได้สูงสุด สิบเก้า ปุ่มเลย คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับ วัสดุทนทาน วัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ รองรับการใช้งานทั้ง Mac และก็ Windows และนอกจากนี้เนี่ยทางตัวเคสเนี่ยก็สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยเห็นปุ่มสวิตช์แบบชัดๆแบบนี้เลย ต้องบอกเลยว่าสีเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้
และทั้งหมดที่กล่าวไปเนี่ยก็คือจุดเด่นของคีย์บอร์ด Ajazz เอ เค แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเมาส์กันบ้างดีกว่านะครับ และนี่ก็คือเมาส์ Ajazz เอ เจ สามเก้าศูนย์ นะครับผม ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้สวยงาม แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยนะครับ พอดีมือของผมเลยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็แถมยังมีไฟ อาร์ จี บี อยู่รอบๆของเมาส์ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดอยู่ใต้เมาส์นะครับ ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ นี่ เรากดมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมอันนี้ปิด ว้าว เจ๋งอะสุดยอดเลย และเมาส์ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ พาว สามสามเก้าแปด นะครับผม ชิปเซ็ตเราสามารถเปลี่ยนความไวของ ดี พี ไอ เนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะครับผม ระบบเซ็นเซอร์สูงถึง สี่ร้อย ไอ พี เอส นะครับผม ซึ่ง ค่า ไอ พี เอส เนี่ยยิ่งสูงก็จะยิ่งดีนะครับผม รวมถึงน้ำหนักเนี่ยก็เบามากๆเลยนะครับ หกสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างทั้งคีย์บอร์ดและก็เมาส์ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเกม Rust ดูสักนิดนึงนะครับ
เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจชุด เกมมิ่งเกียร์ ทู in วัน เซตนี้เนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้ในลิงก์ description ที่ผมแปะเอาไว้ให้เลยนะครับ จากราคาปกติเนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมลดเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย
โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทาง Tsunami นะครับที่ส่งสินค้าดีๆมาให้ผมได้ลองใช้แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับบายครับ